สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 ของเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ปลายปีแล้วสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ พี่อ้อยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เมื่อเช้าก็ดูดวงไปสองท่านนะคะ สบายๆใจนะ เข้ามากันแล้วเขาก็อยากจะเช็คดวง พี่อ้อยก็เลยถือโอกาสนะคะ มาเชลฟี่สักนิดหนึ่งของปีนี้นะคะ จะไม่ให้ตกรุ่นนะคะ อย่างน้อยๆ ปีนี้นะคะ เราก็ได้เชลฟี่เก็บเอาไว้นะ เก็บเอาไว้ดูนะคะ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่มีไม่รู้ แต่ไม่อยากจะให้วันนี้มันผ่านไปโดยไม่เกิดอะไรขึ้น นะคะ อย่างน้อยๆพี่อ้อยก็มาทำวิดีโอเล่นนะคะ ในบ้านเราเอง ชุดนี้ค่ะ พี่จะไม่ตัดใหม่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่แพง ผ้าก็ดีแล้วก็แพงด้วยนะคะ พี่ตัดมาประมาณ 20 ปีแล้วนะ แล้วก็ใช้ได้แทบจะทุกปี นะ ก็เลยเสียดายจะไม่ตัดใหม่นะคะ อย่างน้อยๆก็ให้มันอยู่ คงกระพันกับเรานั่นแหละนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ปกติแล้วจะไปหาเพื่อนที่ในเมืองนะคะ เขาจัดงาน แต่ปีนี้เขาคงยังไม่จัด เขาจะรวมจัดถึงปีใหม่เลยนะคะ ปีใหม่เขาก็จะจัดใหญ่มากเลยนะคะ มีรำวงย้อนยุคนะ จัดโต๊ะจีนใหญ่โตนะคะ อยู่ในเมืองนั่นแหละค่ะ เป็นเพื่อนกันรักกันมา10 กว่าปีแล้วนะ ก็ดีค่ะ นิสัยดีมากเลยค่ะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจเมตตาดีงามนะคะ เนี่ยพี่อ้อยก็มาเชลฟี่รอบๆบ้านของพี่นี่แหละค่ะ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่รู้จะไปไหน ตั้งแต่ไม่สบายมาพี่อ้อยก็ไม่กล้าที่จะไปไหนไกลนะ มีคนที่ชวนไปเที่ยวเขื่อนมั่งนะ ขึ้นไปบนเหนือเขื่อน พี่อ้อยก็ไม่กล้าค่ะ ไม่อยากจะไปสร้างภาระให้พวกเขากำลังสนุกสนุก เกิดพี่อ้อยมาเป็นลมเป็นแรงขึ้นมา เกิดเอฟเฟกต์เจ็บในหัวใจนะคะ เพราะว่าไปบอลลูนหัวใจมานะคะ ได้แค่เส้นเดียว อีกเส้นหนึ่งก็ยังอยู่ค่ะ ทุกวันนี้ก็หายใจทางปากนะคะ เป็นบางครั้งที่ไม่เหนื่อยนักก็หายใจทางจมูก ตอนนี้ก็หายใจทางปาก พูดก็พูดทางปากนะ หายใจแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ นะ พูดมากก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะ พี่อ้อยขอเชลฟี่ในบ้านแค่นี้เองนะคะ ไม่มากไม่มาย ตัวนี้เป็นกระโปรงค่ะ เป็นกระโปรงยาวนะคะ เนี่ยค่ะ กี่ปีมาแล้ว 20 ปีพอดีเลยนะคะ จำได้ว่าตัดอยู่กับคุณ นานานะคะ อยู่ใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ก็ตัดชุดให้นะคะ เนี่ย ก็ตัดให้แบบธรรมดาเหมือนแหม่มนุ่งทั่วไปนั่นแหละค่ะนะ มีปักเลื่อมนิดๆหน่อยๆนะ ปีนี้ย่างเข้าไป 72 นะคะ 71 เต็มแล้วนะ จะ 72 ปีอ่ะนี่มาหลังบ้าน นะ ก็อยู่อย่างนี้ค่ะชีวิตนะไม่มีอะไรพลิกผันหรือว่าดีไปกว่านี้หรอกนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะใต้ถุนบ้านนะคะสูง เนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยมีอยู่3ห้องนอนนะคะ เน้นห้องนอนค่ะมีระเบียง ออกไปข้างนอกมีระเบียงชมวิวนะคะ ก็ไม่มีใครไปวิ่งเล่นหรอกค่ะนอกจากว่าขึ้นมาแล้วก็จะพากันไปนอนก็ขึ้นไปนอนเลยเข้าห้องใครห้องมัน นะ เนี่ยค่ะ นี่ก็มาทางทิศเหนือนะคะ ทางบ้านนะคะเนี่ยค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดทางทิศเหนือ ที่มองเห็นเป็น ดินนะคะเนี่ยเขาถากถางตรงนี้มันจะเป็นไร่อ้อยเอ้ยไม่ใช่ไร่ข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดประมาณ6ไร่นะคะ เนี่ย มันก็ชุ่มชื้นค่ะเวลาเขาลงข้าวโพดมาแล้วก็เราก็รู้สึกว่าได้มีเขียวๆรอบบ้านเรามีแต่เขียวๆก็ดีนะคะ เนี่ย ทำง่ายๆค่ะคอนเทนต์ไม่มีอะไรยุ่งยาก มันง่ายไปเสียหมดนะคะ เนี่ยค่ะ กระโปรงนี้20 ปีมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ มีโบด้วยนะคะ ปักเลื่อมนิดหน่อยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ค่ะจะนุ่งไปจนถึงเย็นเลยนะคะเนี่ยจะนุ่งชุดนี้ไปจนถึงเย็นเลยนะคะ <laughs> ส่วนรองเท้านะคะ นี่ค่ะ สีก็สดใสค่ะรองเท้านะคะ นี่ค่ะ 3 นิ้วค่ะ ก็อยู่อย่างนี้ค่ะชีวิตนะไม่ต้องไปหวือหวาอะไรนะคะเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะสบายๆถ้าเราอยู่ตัวแล้วเราอย่าดิ้นให้มันมากมายเลยค่ะนะใช้เวลาอายุที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยนะหายใจเบาๆนะออมลมหายใจเราไว้นะอย่าให้มันรีบเกินไปรีบเกินไปเดี๋ยวช็อก พี่อ้อยเป็นเส้นหัวใจตีบ2เส้นนะคะเพิ่งไป บอลลูนมา1เส้นนะคะ ไปบอลลูนมา1เส้นนะคะ อีก1เส้นยังไม่ได้ทำยังไม่ค่อยดีค่ะอาการของพี่ก็คือหอบแล้วก็เหนื่อย มันเหนื่อยค่ะนะ ถ้าหากว่าไปทำอะไรแบบหนักๆมันก็จะเหนื่อยมาก พี่ก็ไม่ทำนะ อย่างกวาดบ้านนิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะนะ นั่งทำโน่นทำนี่ซึ่งเบาๆนะ ไม่ต้องยกของหนัก หมอห้ามเลยนะคะ ยกของหนักไม่ได้นะ คุณป้าก็ต้องอดทนนิดนึง เราก็บอกว่าเราอดทนค่ะนะ เพราะเรารู้ เวลามันเป็นมามันเหมือนจะตาย ลมหายใจเราเนี่ยนะ มันตัน มันแน่น แล้วมันปวดตรงนี้ค่ะ ปวดแบบไม่เคยปวดมาก่อนน่ะ มันปวดมาก ปวดจนชนิดที่เรียกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้นะคะ ให้สังเกตเลยว่าเราจะเป็นเส้นหัวใจตีบ เส้นหัวใจตีบเกิดมาจากการทานอาหารนะคะ ทานของมัน ทานอะไรแล้วแต่ที่มันอร่อยอร่อยนะคะ มันก็จะไปพอกพูนไขมันไปเกาะเส้นเลือด บางคนเกาะเส้นเลือดนะ ไปอยู่ในสมอง บางคนอยู่ในหัวใจ บางคนก็อยู่ในปอดในอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไขมันเนี่ย โอ้โห โคตรโคตรเลยค่ะ น่ากลัวมาก คนที่มีไขมันน่ะ อย่านึกว่า เฮ้ย ฉันไม่มีไขมัน ไขมันน่ะ มันดูดซึมไว้ ตั้งแต่ปีไหนปางไหนเราก็ไม่รู้ได้นะคะ มันดูดซึมเอาไว้อยู่นั่นแหละค่ะ มันไม่ไปไหนจากเรา พยายามลดละเลิกนะคะ หวานมันเค็มนะ เนี่ยเตือนเลยค่ะ ใครที่อ้วนๆขึ้นมา โอ้ย ฉันสบาย นะ ฉันมีความสุขจังเลย กินแล้วสบาย อย่านะคะ อย่าหลงกิน เราบอกแล้วว่าอย่าหลงกินนะ ถ้าหลงกินแล้วเป็นเรื่องค่ะ อายุมากขึ้นแล้วจะลำบาก พี่อ้อยมาเป็นตอนอายุมากเนี่ยนะ ร่างกายเราก็อ่อนแอนะคะ ร่างกายเราอ่อนแอมากเลย แล้วมาเป็นตอนอายุมากแล้วเราก็ มันภูมิต้านทานจะไม่ไหวนะคะ อยากจะทำค่ะ วิดีโอเอาไว้นะคะ อย่างน้อยๆให้ลูกหลานได้ดูว่า แม่คนนี้นะ เลี้ยงพวกเธอมาเนี่ย จนเติบใหญ่ จนมีงานทำ มาวันนี้แม่อยากจะทำอะไร เอาไว้เพื่อเรียนรู้ค่ะ เนี่ยสอนเขาทุกวันเลย อย่ากินมันนะลูกนะ ลดได้ลดนะ อย่าให้อ้วนนะ เมื่อก่อนอยากให้ลูกอ้วนค่ะ โอ้ย อยากให้ลูกอ้วนดูแล้วตุ้ยนุ้ยดี ที่ไหนได้ เขาก็เลยมาพูดบอกแม่ เมื่อตอนนั้นน่ะ แม่ยังบอกว่าให้หนูอ้วนน่ะ แต่ตอนเนี้ยนะ แม่บอกให้หนูลดลงผอม หนูอ้วนมากแล้ว ก็ใช่สิลูก อ้วนมากเกินไปนะ เนี่ย มาก็เข้ามาในบ้านแล้วนะ ในบ้านหลังใหญ่ นี่ห้องนอน นี่ห้องนอน ห้องนอนของเด็กๆเขา ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เขา นอนๆเขาก็พับๆนิดๆหน่อยๆเขาก็ไป ไม่เป็นไรค่ะ พี่อ้อยก็มาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะนะคะภายในบ้านของพี่นะ เนี่ยค่ะ โต๊ะหมู่บูชานะเนี่ยค่ะ กราบพระสวดมนต์ภาวนาทุกวันนะคะ คนเราน่ะนะอย่าประมาทในชีวิต หากทำอะไรได้ทำนั่งสมาธิได้นั่งนะคะ เราควรจะ เขาเรียกว่าปล่อยวางแล้วค่ะชีวิตของพี่อ้อยน่ะเดินมาเกินครึ่งแล้ว เกินครึ่งทางแล้วค่ะ มันเกินครึ่งจริงๆแล้วมันก็รอเวลานะคะ หายใจเนี่ย เขาเรียกว่าออมลมหายใจบ้างเหลือไม่กี่ลมแล้วที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป เราเตรียมตัวเตรียมใจเสมอนะคะ นี่ค่ะสวยไหมนี่ค่ะพลูด่างนะคะ นี่ค่ะซื้อมา แล้วก็มาวางให้มันสวยๆงามๆนะคะนะคะ ต้นละ15 บาท ง่ายๆค่ะ เอาไว้ทุกทิศทุกทางในห้องน้ำนะคะให้มันสดชื่น นี่ก็วางบนโต๊ะ โต๊ะนี่ก็จับฉ่ายสารพัดพิษนะคะเวลามีใครมาก็จัดใหม่ เวลาไม่มีใครมาก็วางของสารพัดนะไม่รู้วางอะไรต่อมีอะไร <laughs> เยอะแยะ วันนี้เป็นวันที่ 25 วันคริสต์มาสนะคะของเดือนธันวาคม 2566 นะคะ นี่ค่ะ ป้ายบ้านสุขคุ้ม นะ นี่ค่ะสวนมะละกอ ต้นหมากรากไม้ นี่เป็นลูกแรกเลยนะคะแต่มีตำหนิแต่เขาก็โตนะคะ ลูกแรกของต้นนี้นะคะนี่ค่ะ เนี่ยต้นนี้ค่ะ มีลูกค่ะ เริ่มดกแล้วนะคะเริ่มดกแล้วค่ะ ดอก ดกมากค่ะข้างบนนะคะเขาอวบอันค่ะ ต้นสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะคะมะละกอนะ สมบูรณ์ทุกต้นเลย นี่ก็แอบมีดอกนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็มีดอกค่ะ ดอกดกด้วยนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ ติดลูกแล้วด้วยค่ะ ค่ะ ชื่นใจ เอาละ เนี่ยออกมาเชลฟี่ข้างนอกนะคะนี่ค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะไม่ถึงกับหนาวนะเย็นๆมีลมพัดหน่วยๆอ่อนๆนะคะมันก็มีความสุขดีนะคะจากการที่ว่าเราได้อากาศแบบนี้นะสดชื่นค่ะอากาศแบบนี้สดชื่น นี่ค่ะ ต้นมะละกอ เตี้ยนิดเดียวต้นนู้นก็มีดอกนะคะ มีดอกทุกต้นเลยค่ะทั้งที่เตี้ยสูงประมาณนะคะ ประมาณ125เซนน่าจะได้ ประมาณค่ะ ไม่ถึง130เซนหรอก <laughs> พี่อ้อยก็ชื่นใจนะคะเนี่ยค่ะลมพัดมานะ ผมนะไม่ต้องไปทำพี่ว่าพี่จะเอาไว้ยาวแบบธรรมชาติก่อนให้มันยาวไปถึงประบ่าแล้วค่อยทำทรง จะค่อยซอยทำทรงว่าจะทำทรงอะไร ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนตั้งแต่ผมสั้นนะคะยันกระทั่งผมยาว นะตั้งแต่สระแชมพูของเพื่อนที่เขาปรุงมานะคะมันทำให้ผมงอกขึ้นมันทำให้ผมดกขึ้นนะแล้วพี่ก็เอาไว้ยาวได้ผมไม่ร่วงเลยนะคะดีดี พี่แนะนำคนใช้นะคะคนเอาแชมพูของพี่ไปใช้เนี่ยนะ รู้สึกจะได้ 30-40 แกลลอนละมั้ง นะ พี่สั่งให้เป็นแกลลอนแกลลอนเลยนะไปใช้เลยแกลลอนหนึ่งใช้ได้เป็นปีนะ ฟองเยอะค่ะหอมด้วย แล้วก็ทำให้ผมขึ้นคนไหนที่ตกใจว่าปลงแล้วอะค่ะหัวเนี่ยมันคงไม่ไหวแล้วล่ะผมไม่ขึ้น <laughs> เจอแชมพูนี้นะหงายเงิบเลย หงายเงิบเลยตกใจอะไรหัวโล้นมาตั้งนานแล้วนะเซลล์ผิวหนังตายไปหมดแล้วที่ไหนได้มันฟื้นฟู แชมพูเนี่ยไปฟื้นฟูไปทำให้ผมขึ้นน่ะเฮ้ยงง เขามีสูตรของเขาอะเขาไม่บอกหรอกนะ เราก็บอกไม่เป็นไรทำส่งให้ฉันมาก็แล้วกันฉันจะแนะนำให้คนใช้ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะแกลลอนหนึ่งไม่กี่สตังค์ ใช้ได้เป็นปี เนี่ยค่ะยายอ้อยก็เดินทั่วไปเลยนะ คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะคะ ยาวมากจนคนเบื่อนะคะเพื่อนๆอาจจะเบื่อ แต่อย่าเพิ่งเบื่อพี่อ้อยเลยนะพี่อ้อยก็คนอย่างนี้แหละค่ะอย่าเพิ่งเบื่อเลยนะ เบื่อพี่อ้อยก็ไม่รู้จะไปเบื่อใครอีกแล้วไม่ต้องเบื่อค่ะพี่อ้อยก็มีคุยไร้สาระ ไปเรื่อยๆแต่มันมีสาระอยู่ในตัวนั่นแหละนะคะ ชีวิตนะคะ ทำไปเถอะค่ะอย่าท้อมันนะคะบางคนเนี่ยท้อนะมาดูดวงเมื่อเช้าก็ท้อแท้เหลือเกินร้องไห้ เราบอกว่าชีวิตคนเราอะนะมันมีล้มลุกคลุกคลานมันมีขึ้นมีลง ยามดวงตกนะเราทำใจมันเธออยากร้องไห้เธอก็ร้องไปเหอะร้องให้สะใจในชีวิตของเธอนะก็กอดเขาเขาก็มาเอาหน้ามาซบกับเราสะอึกสะอื้นเราก็กอดเขา กอดให้เขาคลายอ่ะคลายทุกข์อ่ะเอาน้ำตาเขาเนี่ยมันหลั่งอยู่นี่ที่อกเรา ให้มันหมดให้มันเหือดแห้งอยู่กับหัวใจของแม่อ้อยนี่แหละนะ เอาเถอะลูกนะซบมาลูกนะซบมานะอะไรที่มันทุกข์ใจอ่ะให้มันพลั่งพลูออกมาให้หมดเลยลูกนะ แม่กอดหนูแล้วนะกอดแล้วนะแล้วก็เข้าใจดีนะ แม้ว่าในวันนี้เธออยากจะเอาหน้าของเธอไปซุกกับอกใครคนใดคนหนึ่ง แต่ เทพเจ้าก็ส่งผลให้เธอต้องมาซบอยู่กับแม่หมอ มันมีทางออกนะคะทุกอย่างมีทางออก everything have solution ทุกอย่างมีทางแก้ไขนะคะ พอก็ฟังดูดวงก็โอ้โหเปิดมามีแต่อีดาบอีโต้เพียบ ไม่มีความโชคดีเลยนะคะที่ผ่านมานะคะก็ร้องไห้อีก พอเราทายไปมันก็ตอกย้ำเราบอกว่าไม่ใช่ตอกย้ำทายไปเพื่อให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่เธอทำผิดพลาดนั้นนะมันเป็นยังไงนะเธอผิดพลาดเพราะอะไร นะผิดพลาดเพราะอะไรเพราะหมู่เพื่อนฝูง นะเพราะความเมตตาให้เงินไปแล้วเนี่ยเขาไม่ให้คืนนะไปทวงก็ถูกด่าไปทวงก็ถูกว่า ไม่จ่ายไม่ให้ไม่หนี มันพูดแล้วช้ำนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคนที่เขาพูดเขาก็ไม่มีจะให้นั่นแหละนะเขาก็ไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอก เราเองก็ได้รับความช้ำมามันก็ยิ่งชีช้ำเข้าไปใหญ่ พี่ก็ปลอบโยนเขานะมันมีหนทางค่อยๆแก้ไขกลับไปบ้านนั่งคิดสิ เรามีเพื่อนฝูงคนไหนที่เราพอจะพึ่งได้มีญาติพี่น้องเราหยิบยืมเข้ามาก่อนดีไหมอย่างน้อยๆหยิบยืมคนละเล็กละน้อยก็ไม่เป็นไรนะ พอเขาฟังแล้วเขาบอกก็พอจะมีนะ เปิดชุดที่สองก็ฟ้าใสแหละนะเดอะสตาร์มีความหวังอยู่ นะชุดที่สองชุดที่สามก็โชคลาภ โชคลาภอย่าไปเสี่ยงนะคะในยามดวงตกนะให้เธอหาโชคลาภก็ไม่ได้นะมันตกเลขหนึ่งอย่างเงี้ยเธอ จิ้มไปแทงไปก็มีแต่หายนะ มีแต่หมดก็หมดนะคะก็เลยเตือนเขานะอย่าโลภมากลาภจะหายนะโอเคเอาแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็โอ้โหคุยมานานเหลือเกินนะคะเดินไปเดินมารอบบ้านเลยนะวันนี้เป็นวันดีนะคะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกๆคนขอให้โชคดีมีชัยนะขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกๆท่านนะจงโชคดีมีความสุขนะ ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะหมดหนี้สินตลอดกาลชนะมารทั่วสารทิศใบหน้าไปทางทิศไหนทางใดขอให้มีคนรักคนชอบนะคนช่วยเหลือนิยมชมชอบมีผู้คนช่วยทันเหตุทันการนะคะขอให้โชคดีโชคดีในปีใหม่นี้ทุกๆคนเลยนะคะสาธุสาธุสาธุนะโชคดีนะคะ แค่นี้นะกดชอบกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ